19 แล้วก็ 19 ว่าซั่น อ่ะ จัดไปเด้อ เก็บบอกเอ้ย เออ เอาให้มาได้นะลูกนะ ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ ค่อยเปิดค่อยไป อันนี้นางออนอนงเคมือถวายองค์ปู่ 300 บาท เมื่อวานได้แขกไม่เยอะ ก็วันนี้ก็ได้แขกนิดหน่อย อยากให้พ่อเรียกแขกให้หน่อย ว่าซั่นเด้อว่า เออ แขกมื้อนี้ก็ไปค่ะแม่ พวกนี้คือไปนวด โอ้ นวดดีร้านนึง ว่ามันธรรมดาเด้อ นวดดีแถมฟรีแถมเงินพร้อมเรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดเข้าไปร้านอีนางอ่อนอนงเคมือแถมเงินฟรีคนละ 90 90 90 เด้อ เอาไป เออ ให้ได้ไป หึ่งกูหรอกมึง อันนี้ของใครลูก
ของป๋าหำครับ
ป๋าหำเหรอ
ครับ คุณแม่ประไพครับ
เออ นายป๋าหำ กับนางอะไร ปะไพพรบ่
ประไพซื่อๆ ครับ
เออ ประไพคือเนาะ นั่งใบไพ เออ มากับหำพ่อว่าซั่นว่า ข้ามากับหำว่าซั่น มากับหำ เออ หำกับผู้ขาวบ่แม่นบ่
ครับ
เขาใช่นั่นแหละ ถามว่าหำมาวันนี้มากราบคารวะอีพ่อ พร้อมกับเอาก้อยบ่ายมาให้พ่อด้วยว่าซั่น
ครับ
ไม่ใช่ก้อยดึกนะพ่อ ก้อยบ่าย
เอาแนวกึบมาฝาก
เออ มือแนวกึบแล้วก็แนวกลับ เบิ่งแต่พ่อตาลายนั่นเลย เออ พ่อว่าหลงหน้าแล้วก็หลงหลังอยู่นี่เลย เออ ถามว่าวันนี้ นายหำมาหาพ่อวันนี้จะได้โชคไหม อีพ่อว่าซั่น ขอใช้น้ำเลยตอนบ่ายน่ะว่าซั่น เอาตอนบ่ายบ่หำ เอาให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเสียเวลามากเนาะหำเนาะ ครับ อยากน้ำงัวน้ำควายกับพ่อ เออ ทั้งอย่างที่พ่อก็เลยกินก้อยว่าซั่น ใจนึงก็ทั้งฟ้าวทั้งอยากมาว่าซั่น เสียสละเวลาปานใด อีพ่อว่ามันธรรมดาได้มากกว่าว่าซั่น เออ เอา ค่าเสียเวลาหำ เอาไปเลยช่วงบ่าย ช่วงบ่าย 90 90 คุณน่ะ โอ้ 90 หำเอ้ย 90 น่ะ
แม่นอีหลีปู่
แต่ว่าหลังวันที่ 1 ก็คือ
ครับ
หำก็คือได้มาอีกเด้อ
ได้มาย้อนตัวใดปู่
เออ งวดคือมานี่น่ะ หำคือได้มาเฮ็ดต้นผ้าป่าต้นไงเด้อ
สิได้มาย้อนตัวใดปู่
เออ เฮ็ดต้นบักขามไงพู้นน่ะเด้อ
ครับ
คือเอาขึ้นหอได้บ่ละบาด มันไงคักไงแน่
ขามใหญ่ เอาต้นได้เฮ็ดต้นขามใหญ่ติปู่
เออ ก็ต้องเฮ็ดไงคันกูว่ามันจะสมหมายสมการ ป๋าหำ
สิได้ขึ้นหอคือเก่าติปู่
เอามาขึ้นหอคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดสิไปขึ้นทางไหนเลย เออ ได้รู้นึกเอามาขึ้นรู้นึกค่ะกูว่า จะไปขึ้นทางไหนล่ะยืม จะไปถวายยืมบ่
บ่ครับ
มันไม่เหมือน มันไม่ใช่
ครับปู่
มันต้องเอาขึ้นมาที่หอปู่คือปะเขาเลยคือ 998 เลยคือ 998 จำได้เด้อ จำได้บ่ล่ะหำ
ครับ
เออ เอาตรงนั้นไงแล้ว
ครับผม
ให้มันเข้าหลุม ให้มันเข้าหลุม เปิดประตูออกกว้างๆค่ะตัว เฮ็ดกลมบักง่ายได้รู้รัก เขามาได้รู้รัก เด้อ
ครับ
เออ เอาต้นง่ายๆ ลูก หลังวันที่ 1 น่ะ นั่นเฮ็ดต้นบักขามใหญ่มาก มาถวายองค์ปู่ตาปู่ชีพระขาว เออ พร้อมกับลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างช่วยกันค่ะตัว คันบ่มีต้นบักขามใหญ่มาสิเฮ็ดแล้ว แม่นบ่ค่ะ
ครับปู่
เออ ก่อนจะไปสร้างอะไรก็ช่างต้องผ่านหอปู่ชีพระขาว เลขที่ 998 เลขที่ 998 แค่นั้น เออ ผ่านหอปู่ตาบ่ได้สิพอ หอปู่ตา 997 ห้วย คันปู่ชีพระขาวบ่อยู่ ปู่ตาก็รับได้ รับได้ ไม่เป็นไรเนาะ หอปู่ชีพระขาวและหอปู่ตาก็อันเดียวกันเลยอยู่
ครับปู่
อันเดียวกันนะ
อันเดียวกันติปู่
เออ ว่างมันได้ก็เอามาหานะเนาะ อ้าว ถามว่าหาคือโชคดีบ่ พอเขาขึ้นเมืองหางมามือ ถามหาโชคหาลาภ ถามว่ามันจะได้โชคใหญ่ด้วยนะ
สาธุ
สาธุ เรื่อง
ครับ
ทั้งพ่อแม่น่ะแม่ หำได้โชคไง ทั้งพ่อคือได้ต้มบักขามไงมา
สาธุ สาธุปู่
ต้มมะขามใหญ่ด้วยนะ เอาเขาลงมือหรอกครับ เอาเขาเนื้อ แต่ว่าถ้าเอาไปหอปู่ตาเขาว่าหลงไม่พอ
เขาบ่หลงแม่นบ่ปู่
ประตูมันน้อย อันนี้ประตูไง เข้าได้นะลูกนะ โอเค จัดไป อย่าให้เสีย
เอาของมาวางในตู้ก่อนนะ
เอามาหนึ่ง อาจารย์ว่าหอปู่คือผักขาวนะว่า อันนี้ของอีนางนาคน้อย ต้มบักขาม อีนางนาคน้อยเขาก็ไม่กระหลง มันน้อย เข้าห้องได้แบบเหมือนของอีนางนาคน้อย แต่ว่าของหำมันตรงไงเข้าใจไหม
ครับปู่
มันต้องเปิดประตูกว้างๆ เข้าหอปู่คือพระเขาเลยคือ 998 998 แล้วลูกเด้อจำไว้
ให้ปลาหำ ให้ปลาหำคักๆ ในปู่ได้แฮมแล้วขอนแก่นพุ่น
เออ
ตื่นมาปู่ก็
เอาก็ต้องมาแต่ปุ่นเลย
ครับ
มาแต่ปุ่นหรือจังหอดหอพอนะ
ครับปู่
คันบ่แฮมมาหอดพอ หอพอนี่ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เข้าใจไหม เออ อีนางนาคน้อย อาหารมือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ หมดแล้วมาทางนี้ มาทางสื่อป่ะ คือได้บ่ทางนี้เบิ่งกันเด้อ เออ บักแขเออพารวย นางอำมาราชมพูเพชร ร่วมบุญมา 400 บาท พร้อมกับพวงมาลัยเนาะ เออ เอา ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอา จะเริ่ม จะเริ่ม ของใครอีก
วิยดาจ้ะปู่
นางวิยดาคอมเบิก ขอเบิกบุญกับปู่ค่ะ ถวายองค์ปู่ 1,000 บาท ขอให้ช่วยข้า แล้วไปว่าให้มันเป็นเงินคนนะ อายคน ทำเรื่องด้วยค่ะปู่ เออ อยากได้บ้านสักหลังว่าค่ะ อยากได้มากก็คือยากกว่าชาวบ้านคือเนี่ย อยากได้ก็ไปดาวน์เอาทำไมเนาะ เขามีให้ดาวน์อยู่เนาะ
จ้าปู่
เออ บอกอีนางวิรดาเด้อ อยากได้ไปดาวน์เด้อ เขาอนุมัติด่วน อนุมัติด่วนด้วยเงินเท่าไหร่ รู้จักไหม
เท่าไหร่ครับปู่
อนุมัติด่วนไปเอาเรื่องสิ้นเดือนนะ
จ้า
สิ้นเดือนนะเขาเปิดแล้ว เขาเปิดให้จอง ให้ดาวน์ด้วยนะยืมนะ
ครับ
ยืมอยากได้ว่ายืม
อยากได้
อยากได้บ้านก็ไปจองนำเขาแล้ว
ครับปู่
เขาจองคนละ 97 บาท 97 บาทแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ไปจองเอา ผู้ใดอยากได้ 97 บาทเท่านั้นละ เอาอีนางวิรดาได้ลูกแล้ว ไปจองเด้อ จะทำบ่ทันนะ อันนี้นายธนิตพงษ์ แก้วกัญญา ร่วมบุญกับปู่ บักไข่ราพ่อน่ะบอก
ค่ะปู่
เออ 1,000 บาท บักไข่ราเจ็บหนัก เป็นหยังตกบันไดบ่ลูก มันตกเฮือน มันตกตึก
ล้มละลายปู่
โอ้ย เป็นบุคคลที่ล้มละลายแล้วเนาะ นายธนิตพงษ์พ่อน่ะ ไม่เป็นไร พ่อให้ฟื้นได้
จ้ะ
ล้มได้ก็ฟื้นได้นะลูกนะ เออ นายธนิตพงษ์ เอาอย่างนี้ เออ ล้มละลายบ่ลูก เอาพ่อสิให้ฟื้นช่วงบ่ายนี่นะ จัดไป จัดเต็ม จัดน้ำหำอ่ะนะ 90 เร็วเร็ว เอาให้มันได้ 90 อือแล้วพ่อ บอกให้ถูก เวลาหน่อย 90 ก็แล้วแต่เด้อ แล้วแต่ดวงทางตัวเนาะ เอามันจะเกิดไป มันถึงหัวขาเอานี้ เอาว่างไว้ถึงมันถึงหัวขาไป มันจะหัวขาเอาไป มันจะหัวขา พ่อเลยมา
มันถึงหัวสัก
อันนี้ของใคร นายทศพล จังพานิกุล ร่วมบุญกับองค์ปู่ 1,000 บาทเนาะ ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาจากแก้น้ำเขาก็จัดไป บ่มือขึ้นมือห้อง 90 90 มันน่ะ นะ ลูกเล่นไม่เป็น ลูกเล่นเป็นแต่ครึ่งเดือนว่าค่ะ เอาครึ่งเดือนก็ไปจัดทำไม มันถึงหน้าคือก็ยังว่าตรงบอกครับ 90 เกต 90 เกต คือ เออ อันนี้ของ นส นิภาพร นามคืน พร้อมครอบครัว สะสมร่วมสร้าง 1,000 บาท เอาให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญ พ่อคือบ่บอกคือกันเลย มันหลายรางวัลเนาะ อันนี้นางสาวนาทึกขาร่วมบุญกับองค์ปู่ 509 บาท 509 บาท เออ ถามว่าขายลูก 509 บาท มีความหมายไหม ก็มีคือลูก มีความหมายมากเลยสำหรับวันนี้ 509 บาท มีความหมายก็หาเมื่อ 509 บาท
ครับ
คันบ่มี 509 บาท ไปบ่ฮอดบ้านฮอดเฮือนนะ เออ อ่ะ ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ มันอีหยังก็ก้อน อีหยังก็ก้อน
อันนี้ขอให้ลูก
อันนี้แม่สมพงษ์ นันทนะเนาะ ขอให้ปู่ช่วยลูกสาวเด้อว่าซั่น ช่วย 500 บ่ลูก
ช่วย 500 แต่ว่าหั่นสอบติดจะเฮ็ดเงินต้นเงินมา 30,000 จ้ะปู่
โอ้ มันเปิดจะได้หลายอยู่ก็ เปิดจะสอบติดรู้หรอก
ขอวันที่
เออ น.ส. สุมินตา นันทนะ ชอคู่ เอา จังหวัดลำ วังบัวลำพู
จ้าปู่
เออ ขอก็คือ 24 กับ 25 เดือนหน้าใช่ไหม
จ้าปู่
คือถวายต้นบักขามจัก 30,000 ว่าซั่น พ่อบอกเนาะ
จ้า
ถามว่า น.ส. สุมินตา นันทนะจะสอบผ่านไหม ปกติก็ผ่านยากนะ อ้าว แล้วแต่พิจารณานะลูกนะ ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวของปู่ตานะลูกนะ เลขที่ 998 อ่ะ จะพิจารณาดอก
อันนี้
มันหยังอีก อันนี้ น.ส. อหย่างบึ้ม บึ้ผ้าบ่
จ้าปู่
บึ้ม บึ้ผ้า นามสกุลดอนทันเนื่อง เกิดวันที่ 29 ลูกสาวนางทองวัน ว่าได้ถามเลยว่าลูกผู้ใด มงคลมากไฟ โอ้
ร้านก๋วยเตี๋ยวปู่
ถามว่าจะย้ายหอดีไหม ดี ย้ายเลยนะลูกนะ เออ มันมือถึงไม่ดีเนาะ เออ คือเฮ็ดอีกเด้อ เอานี้เด้อ จงพินิจพิจารณานะลูกนะ
จ้าปู่
เออ เอา มือแนวบ่ดีนั่นละ ค่อยๆ จัดปัดเป่าดึกก็มือพอเบิ่งอยู่หั่น เอา เดี๋ยวมันบ่เอาก๋วยเตี๋ยวมา เดี๋ยวมันบ่ถึงกันเนาะ
จ้าปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบอกเสียเออเนาะ เออ หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม เออ อ่านเบิ่งชื่อก็ดอกเรื่อง
ครับ
น.ส. รัตดา นามสกุลไม่มือ 100 บาทเนาะ เออ แล้วก็นางจันหอม เติมติดรำ เออ แล้วก็มี 27 28 29 ไม่มีชื่อเนาะลูกเนาะ ตรงอื่นมีหมด เห็นไหมลูก พ่อเห็นอยู่นะ
เขียน
เออ เขียนแต่ 28 29 30 ไม่มีชื่อนะ
ครับปู่
มันน่าสงสัยมั้งเนาะ เอากระดาษนี้ก็เต็ม อันนี้ก็ไม่เต็ม มันหมายความว่าไงวะ
เขียนยังไม่เสร็จจ้ะปู่
เออ น.ส. เกษณี 59 ว่าซั่น มา น.ส. ใคร ว่าหูจักแล้ว
ภาษาไทย
คือว่าไข่เรื่อง
ครับ
นอสอไข่
เพิ่นผู้ไข่
ไข่งาม 90 บาท นอสอไข่ จัก พอว่าจักแล้วว่า
เพิ่นผู้ไข่ เพิ่นผู้งามเลยปู่
โอ้ กะไข่โพดนี่มาไข่ สระไอไม้ม้วนแล้วคอควาย แล้วก็เลยไข่ว่าจัง พ่อกับว่าหูจักคือกันเนาะ ว่าไข่ อ้าว ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา หึ่งๆ แล้วก็รวยๆ นะลูก เจริญเจริญ ชุ่มมือได้คือกับมือ ชุ่มบ่มือได้คือกับมือ เขียนหมายเลขไว้ แต่ว่าบ่ลงชื่อหมายเลข
ครับ
เออ มือเขาชื่ออีเปา ชื่ออีเปาก็ชื่อบักเปา เออ นายเป่ากับนางเป่า เออ ไม่มีนวดเลยเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 26 ใช่ไหม
ครับปู่
เออ วันที่ 26 เดี๋ยวฝอยก่อนเลย วันที่ 26 มิ.ย. 2566 ใกล้จะถึงวันที่จะไปร่วมบุญ เออ ไปร่วมบุญ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างในวันที่ 30 มิถุนายนเนาะ ที่หอปู่ฤาเลขที่ 970 970 จำได้ไหมลูก หือ จังได้ก็ได้ไปหอปู่ฤายาง คักแน่งวด
งวดเนี่ย
บ่ไปบ่ได้เลย
บ่ไปบ่ได้แม่นบ่ปู่
ไม่ไปไม่ได้เด็ดขาด ปู่ฤาไม่อนุมัติ
สาธุ
งวดนี้ต้องให้ลูกหลานไปทุกคน ว่าซั่นเด้อ
สาธุ
คันบ่ไปบ่ได้เด้อ ว่าซั่น ต้องไปกราบคารวะที่หอปู่ฤาเลขที่ 970 970 เข้าใจไหมเด้อ
ครับปู่ คันผู้ใดบ่ไปหอปู่ฤาคือบ่ได้บ่ปู่
บ่ได้แล้ว เปิดบ่ได้แล้วกุญแจ แม่ครูก็บ่ไปคือกัน คันแม่ครูบ่ไปไม่ได้
คันแม่ครูบ่ไปก็บ่ได้ ครับผม
ต้องถือกุญแจเบอร์ 17 ไปด้วยทุกครั้ง ทุกครั้ง เข้าใจยัง
ครับปู่
ถ้าบ่ถือกุญแจเบอร์ 17 ไปก็เปิดไม่ได้ เข้าใจไหมเด้อ
ครับ
แล้วก็จะไปเจรจาที่หอปู่ฤาเลขที่ 970 970 เออ ไปเจรจาว่าวันที่ 1 จะอนุมัติบ่ ลูกหลาน มือจะคนห้อมตายเราได้พอว่ากัน เออ บุญก็จะเฮ็ดคือกัน ว่าช่างเขยมาปั่นคือจะปั่นคือดาดลิ้นเถอะ เออ มาปั่นคือเถอะ ยืมไปเบิ่งกันก็ยืม
ครับ
เออ เฮ็ดโกงโตงเกงเกงอยู่กับมือ หัวแก้ผ้าอยู่กับมือไหม
ครับ
หัวช่างเขยมากินกันหน้าการคิว ยืม
ครับ
บ่เชื่อไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ช่างเขยใกล้จะแล้วแล้วก็ลืม โอ้ ใกล้จะแล้วเด้อ ของช่างเขยนั่นน่ะ เดี๋ยวพินิจพิจารณาดูว่าจะทำกี่คุ้ม 19 19 19 คุ้มคือเก่ายืม
ครับ ปู่ 19 คุ้มคือเก่า
แค่ 19 ยืม
ครับ
ทำ 19 คุ้มนะลูกนะ
ครับ
เออ ไปเบิ่งเดี๋ยวนะ มันคือน้อยโพด เอา 19 นั่นละเด้อ
ครับปู่
เออ ไปบอกช่างเขย เข้าไปก็ไปบอกช่างเขยมึง เออ อีพ่อเพิ่มขึ้นเป็น 19 เด้อ
ครับ
เพิ่มขึ้นเป็น 19 มาอีกยังกล่องก่อน เพิ่มขึ้น 19 นั่นนะ
เพิ่มขึ้น 19
เออ ก็เพิ่มขึ้น แต่ตัวเพิ่นสิเพิ่มลง คนทำบาปทำกรรมมันหลาย มันแง่กันมาเริ่ม พอได้ว่าเพิ่มจาก 19 ครับ เออ นายเอกชัยพ่วงหูงาน พร้อมกับอีนางวิไลวรรณกองก่อยร่วมบุญกับองค์ปู่มา 970 970 ถามว่าใครมีความหมายมีสิ ไม่มีได้ยังไง ก็ต้องมีความหมาย ใช่ผุนละว่าขึ้นนึงผุนละเด้อ
จ้าปู่
ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีไม้ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะ บอกเธออีกกับอีกแล้วก็
สาธุ สาธุ
วันนี้อยากไปต่อทุนใช่ไหม
จ้าปู่
ถ้าอยากไปต่อทุน ต้องเสียค่าก๋วยเตี๋ยวมาล่วงหน้าก่อน เริ่ม เมื่อยังมาจับคือเก่าพอแล้วบ่ยอม
ครับปู่
ค่าก๋วยเตี๋ยว เข้าใจไหม ต้องมีค่ามัดจำค่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ค่ามัดจำจักบาทจ้ะปู่
ค่ามัดจำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาก่อน มาก่อน เอามาก่อนแล้วก็จะบอกทีหลัง แม่น่ะบ่ได้หรือ บ่ได้หรือ ต้องวางค่าค่ายค่ะตัว นี่คือค่าค่าย เออ นี่แหละ ได้แล้ว วางมัดจำค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับ
เออ อยากไปต่อทุนใช่ไหม
จ้ะปู่
ช่วงบ่ายๆ เร็วๆ ด่วนๆ นี่เร็วๆ บอกเพื่อ ค่าก๋วยเตี๋ยวพอได้นะ 500 โอเค ผ่าน ผ่านมากก็ เออ ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ช่วงบ่ายจน 90 ครบรอบพอคือเก่าเลย
ครับ
เมื่อวานพิเศษ
ได้ตัวเดียวกับหางมาเริ่ม
ครับ
90 มาเริ่ม
90 แม่นบ่ปู่
ก๋วยเตี๋ยวพิเศษบ่
จ้ะปู่
ว่าแต่จะเพิ่มอีกแล้ว จะมาเพิ่มพิเศษเนาะ เออ อันนี้มันพอดีแล้วไหมบอกเสียเอง
ครับปู่
คันอยากได้พิเศษมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก แม่นบ่ล่ะ เออ มันเป็นจังซั่นเด้อเอิ่ม
ครับ
อยากกินพิเศษบ่เอิ่ม เออ ถ้าบ่อยากกินก็เท่านั้น เขาอยากกินพิเศษมันก็สิได้เพิ่มอีกค่ะตัว เขาก็ต้องเพิ่มลูกชิ้นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่มเค้ก เพิ่มข้าว แล้วก็เพิ่มน้ำนิดหน่อย แล้วก็เงินก็เพิ่มขึ้น ก็คือนะ เขาจะให้เขาบ่เอิ้นพิเศษ ปึกเนาะ
ครับ
เออ อยากได้พิเศษ แต่พอตื่มเงินมันก็ได้เท่าเก่านั่นเด้อ มันบ่ลืม
ครับ
เออ มันก็ได้เท่าได้เรื่อย เขาก็ขายมาตรฐานอยู่หั่นเนาะ ถ้าพิเศษมันก็เพิ่มก็คือนะ เนาะ โอเค ไม่เป็นไร กินธรรมดาก็ได้ เพราะว่ามือจัง
ยิ้มเพิ่มปู่ ยิ้มเพิ่ม 20 หนึ่ง
นี่ เพิ่มลูกชิ้นแค่ครึ่งหน่วย เพิ่มหน่อย เพิ่ม
หัวจะเป่าแล้วปู่
เพิ่มลูกชิ้นเขาก็ให้ครึ่งลูกเด้อ ต้องลูกชิ้นแท้มาเพิ่ม
ครับ
เออ มันบ่มีข้าวแป้งแล้วเพิ่มหนึ่งเรื่อง เขาก็สิปาดเฉียงๆ ให้ เออ ลูกนี่ก็บ่เคยไปได้
ของเสี่ยเอก 100 หนึ่งปู่
เออ โอ้ เอาตื้มกันบ่
120
บาท โอ้ สิได้เต็มลูกกูดอก แต่ว่าเพิ่มแต่ลูกชิ้นเด้อว่ะ เห็นบ่มือ
จ้า มักกินลูกชิ้นเหรอปู่
เออ น้ำบ่มักบ่ลูก น้ำเขาก็บ่ตักคือเขาเนาะ เออ เอาจักเทื่อเนาะ เพิ่มเท่านี้ละเนาะ คือ
จ้าปู่ นี่แหละค่ะ ใช่
ว้า คือนักประไพ วันนี้ได้ฮอดน้ำฮอดตอน ฮอดทุกอย่างบาดเดียวบ่
ครับ
เหลือแล้ว 220 เครื่องมือบ่ เรื่องพิเศษ
เหลือ 220 ติปู่
ผู้ใดบ่มีก็มาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ซึ่งมันนี่ละขายแพงกว่าหมู่น่ะ แต่มันเอิ้นเอา เอิ้นเอาเนาะ อีพ่อแม่อีหรือเอิ้นเอาเลยเอิ้น
ครับ
คันบ่เอิ้นเอาบ่ได้หรือ
ครับปู่
ทุกคือว่าต้องเอิ้นเอามาเอิ้น
ครับ
ถ้าเอิ้นได้น่ะ
ครับ
ปกติทุกคนก็เอิ้น แต่ว่ามันบ่ได้คือ
ว่าจา
คือไก่เขียนหัวบ่เอิ้น
ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
แม่นอีหรือเอิ้น
ครับ
อยากได้หยังก็เอิ้นเอา เอิ้นเอานะปู่ตาว่าซั่น แม่นพ่อเอิ้นเอาอีหลีเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าผู้ลางคนก็เอิ้นเอาคือกัน แต่ว่าบ่ได้จักเทื่อ
ครับ
เนาะ
ครับ
มันคือแตกต่างกันเนาะลืมแตกต่างหม่องมันมีแหวนบ่เนาะ
ครับ ครับ
แหวนมันมีความขลังเด้อ แหวนนี่ก็มีแต่ของแท้เด้อ
ครับปู่
บ่มีของปลอมคือบักเขืออือ บ่ได้ไปทุบดู แล้วก็บ่คันระคายเคืองคอมาเด้อ
ครับ
มาตรฐานหมดทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเด้อ
ครับ
มันก็เลยเอิ้นได้
ครับ
เขาด้านท้องเขามักพอคือหยัง
ครับปู่
วันนี้ปู่ตาจะมาเอาแหวนวงไหน เออ พวกลูกทำไว้หมดแล้ว มีทุกยี่ห้อว่าซั่น ว่าจะถือนะลืม
ครับปู่
พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะอนุมัติ แม่ครูจะพามาวันที่ 1 นี่แหละ เดี๋ยวพ่อจะมาเลือกเอาดอก พ่อก็เริ่มบ่ทันให้คำตอบเขามาเริ่ม
ครับปู่
เออ ว่าพ่อสิเอาจักบาทนะ วันที่ 1 รอคอยเนาะ โอเคบ่ลืม
ครับปู่
อย่าลืมทวงพ่อเด้อ หาพ่อลืมนะ เรื่องแหวนนั่นน่ะ
จ้าปู่
ว่าพ่อสิไปจองจักบาทนั่นแหม
ครับปู่
แต่ว่าคันพ่อจองแล้วทุกคนต้องรับผิดชอบเลย เอาอีกแล้วว่าคั่น ไปจังซั่นอีหลีได้ยืม
ครับ
หมดประเทศเนาะ เออ ก็ต้องช่วยกันสักตัว ไอ้อยากบอกให้พ่อไปร้านทอง
โชคหมานลูกหลานจะ
เออ มันเป็นของแท้ไง
ครับปู่
โอเค เนาะ
จ้าปู่
ค่าก๋วยเตี๋ยวพิเศษวันนี้ใส่ลูกชิ้นเพิ่ม ปกติลูกชิ้นมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ เพิ่มพิเศษสัก 16 ไป 16 ไปเริ่ม
16 แม่นบ่
เพิ่ม ปู่ 16 ไปเริ่ม
ครับ
เอา 16 ลูกก็พอเนาะ อ้าว ขอให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน อายุ วรรณะ สุขะ พละ หึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เจริญเจริญ บักเสียอึดกับนางกอกอย กับนายหำ กับนางประไพ กับยืม ข้าวบาทยืมหน่อยก็มู
ครับ
ใครบอกออกหน่อยก็มู
ครับ
นางประอีหยังนี่
ประภาพันธ์ครับ
คือมวนแท้
เขียนเดี๋ยวฟังอย่ามาท่าน
โอ้ เนี่ยเราก็ประภาพันธ์
ลูกสาวครับ
นางสาวประภาพันธ์ กิติเคนาเนาะ
ครับ
ว่ามันไปใช้หน้าเว้ย ไปใช้กันเลยนะ นางสาวประภาพันธ์ เออ ถวายอีพ่อให้หน่อย ลูกหมาอยู่นะ ว่ากันว่าเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออ อีนั่งหลานั่นบอก
ครับ
โอ้ย มื้อน่ะพ่อไปคืนลูก ไปกินเลี้ยงนั่นไหม
ว่านปู่ไปเห็นบ่
โอ้ย อย่าปากหามันปากคนอื่นหูกะ เออ ไปอยู่นั่นแหละ เมื่อไปกินเลี้ยงกับบักนี้ก็ไป บ่เห็นพ่อบ่
เห็นอยู่ครับ
ว้าย รวยรวยรวย บ่เห็นมาเนาะ เออ ยิ้มก็ทั้งปากทั้งเค้ก จักจางกะจาง เข้มกะเข้ม นัวกะบ่นัว เออ ยิ้มมาให้พ่อแล้ว คือเรื่องมึงน่ะ พ่อก็ โอ้ย แนวอยากเนาะ
บ่แซ่บ บ่แซ่บคือแม่ครูเฮ็ดดอกครับ
คนโคเรโคเรมาหั่นแหล้ว รวยคือ แต่ว่าเนื้อเข้มๆ มาหวานหวาน
ครับ เนื้อแซ่บครับ
เออ แต่ว่าผู้เฮ็ดนั่นคือบ่เอาใจใส่
เอาใจใส่อยู่ปู่
แต่ว่าเว้ากับเรื่อง ข้าคือสิตาย เออ กูก็หิวข้าวคือกัน กันใช่น่ะไม่ได้หน่อย หูจักบ่ เออ พ่อก็ไปรู้ อีนางประภาพันธ์ รู้หันละ พ่อไปเงียบเรื่อง รู้เงียบเรื่อง
เงียบ
ขอให้อีนางประภาพันธ์ ขายของดีๆ เด้อมึงเด้อ พ่อจะให้ทิปถ้าขายดี โอเคไหม โอเคไหม เออ ให้ทิปตอนเย็นน่ะ ทิปตอนเย็นคือเท่าไหร่ รู้จักไหม ถามกับบ่รู้เด้อ
บ่ฮู้ครับ
พ่อจะให้ทิปอีนั่นแหละ 90 บาทเด้อ
90 บาท
ให้ทิป 90 เหมือนเดิมเนาะลูกเนาะ ครับ ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน อายุ วรรณะ สุขะ พละ หึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เอาเจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น ได้ลูกเนาะ จ้ะ งานจะเขาลืม
ครับ
อ้วนหัวบ่อ้วนหัวเนาะ เอาคือโอ้เสียงของกูลงคือเก่าแล้ววะ กันบ่ เรื่องฉลาดเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
มาหันลือว่าค่ะ
มาหันแต่ปู่ ปู่บ่เว้า ยิ้มก็บ่เขียน
เขียน
โอ้ สอง
ลืม
ครับ
น้ำตกพ่อไปจะแล้วเด้อ
งามบ่ปู่
งามบ่จะงามหลาย
ครับ
ไปเบิ่งเด้อบ่เชื่องามงามแต่ว่าเคยลงมือน้ำมาลืม
ครับปู่
ถามเบิ่งบ่เชื่อพ่อถือร้อยให้เบิ่ง
ครับ
เอาผ้าแพรไปนำ ใช้ผ้าแพรเลยน้ำตกลืม
ครับ
เคยเห็นบ่ คอยดูนะ บ้านเลขที่พ่อน่ะ 997 997 คือโดดจากหอปู่ตาลงน้ำเลย 997 อยู่ใกล้ๆ กันนะ
ปู่ตาลงน้ำ
ครับ
เออ อยู่ใกล้ๆ กันนั่นน่ะ ไปเบิ่งเด้อ บ่เชื่อพ่อก็จะเช็คเอาเด้อ ขอให้ลูกหลานทุกคน ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยทุกๆ คนนะลูกนะ เอาเจริญเจริญ
สาธุ สาธุ